ขอบคุณครับผมวันนี้ผมมีบริการประจำตัวมาด้วยนี่ ปักละเอายัง
สวัสดีชาวพี่น้องขอนแก่นทุกคนครับ
โอ้บอกกับเป็นด้วยเนี่ย
เป็นจริงๆแล้วถ้าผมบอกไม่พูดหรอก
เทศมากป่ะ
แต่นี่คือแฟนพี่บอกเลยพูด
อ๋อ
เป็นไงสวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นทุกคนครับ
อันนี้คุณบอกใช่ไหม
ใช่
สวัสดี อันนี้คือตั้งใจที่จะให้เขามาดูแลป๊ายปายด้วยปกติจะมีแต่นุกดูแลพี่เข้มดูแลพี่ป๊อปดูแลไง ทีนี้ เดี๋ยวให้น้องมาดูแลป๊ายปายด้วยกันแล้วกัน จะได้ปลอดภัยที่สุด ทุกคนจะได้อุ่นใจไงว่าป๊ายปายมากับนุ๊กธนดลน่ะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณ จูเนียร์ รู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีเลย
ถามใหม่นะ
โอเค
ถามใหม่รู้สึกยังไงบ้าง
จูเนียร์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีที่แฟนพี่มาถามครับ
โอ้โหก็คงจะเป็นสคริปต์ที่เขาบอกเมื่อกี้ โอ้
คิดว่าพี่สองคนเนี่ยคบกันจริงๆไหม
ครบครับ
อันนี้ผมอยากจะบอกว่าสคริปต์ไม่มีนะ
อันนี้เขาจ้างมาเท่าไหร่เขาจ้างมาเท่าไหร่
ไม่ได้จ้างครับ
น้องผม แล้วก็อีกไม่นานก็คงจะเป็นน้องคุณ เขาเอิ้นไว้ยังก่อนว่าไอ้ ฮะไอ้เขาเอิ้นไว้ยังก่อน ฮะ ฮะพี่สะใภ้ อีกสักหน่อยคุณก็จะได้เป็นพี่สะใภ้น้องผมแล้วนะ
ดูคุณเช็คดูจูเนียร์ก่อนตอนนี้เป็นไงบ้าง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวดูแลพี่ปายด้วยนะโอเคนะ
ถ้าสมมติมีคนดึงพี่ตรงนี้ปึ๊บจูเนียร์จะทำไงเอ้ยจูเนียร์พี่จะตกแล้วพี่จะตกแล้วพี่จะตกแล้ว
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย
ผมว่าไม่ทันเหรอ
เนี่ย จับแขนนะอย่าไปจับตรงนั้นพี่จับได้คนเดียว จับอย่างนี้นะเนี่ยถ้าเอา ลองโดนดึงใหม่สิ เนี่ยดู จับอย่างนี้เนี่ย แบบนี้พี่จับคนเดียว
ตกแน่ผมตกเวทีแน่ดูจากสภาพแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม อ๋อ